ขอบคุณค่ะ วันนี้มีมงกุฎด้วยสายสะพายด้วย โอ้โหชอบมากเลยค่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรคะ สปอนเซอร์กรีดเสียงกรีดของเรา อันนี้เอาผมออกมาให้หน่อยได้ไหมคะป้าแจง ใช่ ขอบคุณค่ะ วันนี้มีแหวน มีสายสะพาย โอ้เจ็บ <laughs> มีสายสะพาย มีมงกุฎ มีแวบๆด้วยค่ะ เมื่อกี้หนูเห็นมีไฟด้วยใช่ไหมคะ ขอบคุณมาก ตั้งใจทำมากๆเลย หนูรู้สึกแบบนั้น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ๋า ขอบคุณค่ะ ช่อดอกไม้นี่ไปซื้อกันมาจากไหนคะเนี่ย เหมือนกันเด๊ะเลย ไหนขายอยู่ตรงไหน เหมือนกันเด๊ะเลย ไปอุดหนุนดอกไม้กันด้วยนะ ข้างหน้า ขอบคุณค่ะ อ๋อ เด็กๆน้องๆเนี่ย พี่มีอะไรจะบอก ขอบคุณค่ะ พี่มีอะไรจะบอก เนี่ยเดี๋ยวตอนเลิกคอนเสิร์ตใช่ป่ะ เราไปเล่นป่าโป่งตัวนู้นกันบ้าพี่เลี้ยง <laughs> เอาอีกแล้ว เขาเรียกว่าอะไรคะ ต้นข้าวเวอร์ชั่นแอบครูนิวเล่นของเล่น เพราะว่าครูนิวก็จะดุ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ บอกครูนิวเอ็ด ถ้าเขาบอกว่าถ้าครูนิว โอ้ยเจ็บ <laughs> แล้วเขาบอกว่าถ้าครูนิวเอ็ด ก็บอกว่าหนูไม่รู้ แม่แม่จ๋า หนูต้องขอโทษด้วยนะ เมื่อกี้สัญญาณไมค์ขาด สัญญาณเบียด สัญญาณมันเบียดกันนะคะ ไมค์ก็เลยขัดข้อง โอ้โห วันนี้แหวนเยอะเลย ขอบอุ้ยแต่นี่ใส่นิ้วนางข้าง ข้างซ้าย ขอบคุณค่ะ โห เอฟ ซี ตัวเล็กตัวน้อยน่ารักกันมากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆอีกสักเพลงค่ะ แล้วเดี๋ยวรับรางวัลไปด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ถึงจะด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉันลมเสียงเพลงไปบนโลกกลอง เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อนสู พื้นพงดงดอนกล่อมสิ่งคอนทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ไพร เทวาใด ทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชิม เล ว้าง กลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่พร้อมแทรกซอกสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารีจงโชคดีและปลอดภัยขอบคุณค่ะ หยุดโลกเอาไว้สักสาม นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลง ร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะแทรกซอกสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสาม นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเวที ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ทุนการศึกษาหน้าเวทีด้วย